สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่นเกม Fall Guys ที่ผมอยากเล่นมานานนะครับ แล้วใน Epic เขาก็ปล่อยให้เล่นฟรีนะครับ แล้วเราก็มาเล่นกันเลยดีกว่า ผมไปเล่นมาแล้วสองตา ตาหนึ่งไม่ได้ทำคลิป อีกตาหนึ่งทำคลิปแต่คลิปโคตรกระตุกเลยนะ ไม่รู้คลิปนี้จะได้ลงหรือเปล่า ถ้าได้ลงก็คือทุกคนได้เห็นแล้ว ถ้ายังไม่ได้ลงก็ไม่ได้ลง โอเค รับทราบ ไป เฮ้ย เกมเขาก็ปล่อยฟรีแล้วนะ ทำไมคนคนเล่นน้อยอ่ะ หรือว่าไง เกมปล่อยฟรีคนก็ต้องเล่นเยอะดิ ทำไมรอห้องนานจังเพราะเน็ตแหละมั้ง เอ้ย ด่านแรกคือด่านนี้ว่ะ เป็นด่านที่ผมเล่นไปแล้วหนึ่งรอบ แล้วก็ผ่านอย่าง easy บอกเลย รอบนี้ก็ต้องผ่านแน่นอน มาดูกันว่าเราจะผ่านได้หรือเปล่า มาทุกคนเข้ามาในเกมแล้ว นี่ทางก็ถือว่ายาวพอสมควรเลยนะ เออ เฮ้ยทำไมคนเขาแต่งตัวเท่เยอะจังเลยวะ เราแบบใส่ข้อมือเหล็กอันเดียว ไม่ได้เท่เลยโห ชิวๆครับ ชิวๆครับ ช่วงแรกๆ ชิวๆ มามามา ชิวๆชิวๆชิวๆเออเออ ชิวอยู่ชิวอยู่ชิวอยู่ บอกเลยมันโคตรชิวคนอะ ผมว่าผมต้องกะระยะแล้วก็โดดดีๆแล้วทุกคน ต้องมองไปข้างหน้า มองอย่างก้าวไกล เพราะเราเป็นคนก้าวไกล เอาวะ เฮ้ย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 ได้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  ผ่าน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  ผ่านผ่าน ยังไม่ถึงเส้นชัยอีกเหรอเกมฮัลโหล น่าจะใกล้แล้วทุกคน ใกล้เข้าเส้นชัยแล้วเราก็ใกล้สู่ฝั่งไฟไฟฝั่งอ่ะตกตาย เล่นมุกอะไรไม่รู้เรื่องก็เลยตกตายแบบนี้แหละทุกคนปึ๊บเฮ้ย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  เออเออ เข้าเส้นชัยไปทุกคนนะ บอกเลยว่าไม่คณามือผมหรอกแต่ก็เกือบแพ้เหมือนกันนะมาดูซิว่าคนเข้ารอบกี่คนเฮ้ยยี่สิบสามคนเองเหรอทำไมคนเข้ารอบน้อยจังเลย เมื่อกี้ผมเห็นตัวเลขอยู่นะยี่สิบสามคนเนี่ยทุกคนโอ้โหตกรอบกันโคตรเยอะเลยครับเนี่ยไม่โหดเหมือนผมเลย <laughs> อะไรเกือบแพ้เหมือนกันตัวเองเนี่ยเอาวะรอบนี้ผมเจอแต่ด่านที่ผมเคยเล่นไปแล้วรอบหนึ่งมา ด่านนี้เคยเล่นไปแล้วจ้าปุ๊บเนี่ย แล้วก็วิ่ง วนเข็มนาฬิกาวิ่งไปวิ่งไป อย่าให้มันตรงกันนะไอ้สีแดงกับไอ้สีชมพูกับสีเขียวเนี่ย ถ้ามันตรงกันเราจะกระโดดข้ามไม่ได้นี่นี่มันจะตรงมันจะตรง นี่เห็นไหม นี่ไงผ่านไปอย่างสบายสบายบอกแล้วผมโหดพอด่านเนี้ยถ้าเราเจอด่านที่เราแบบถนัดแล้วด่านที่เราเล่นไปเนี่ยเราก็จะแบบชิวๆขอด่านที่ผมเคยเล่นไปแล้วหน่อยครับ จะได้แบบผ่านอย่างง่ายๆหน่อยเอ้ยอันนี้ก็เคยเล่นไปแล้วแต่อันนี้มันก็ต้องให้คนอื่นเขาเดินนำเออเพราะเราไม่ใช่ผู้นำเฮ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยอยากได้อ่ะชุดไดโนเสาร์อ่ะนายเราขอได้เปล่าชุดนายอ่ะ นายขอจับหน่อยเขาไปทางไหนกันอ่ะผมว่าไปทางนี้แน่เลยเอาไม่ใช่ทางนู้นทางนู้นโอ้โหเฮ้ย เดินช้าๆหน่อยครับเดินช้าๆหน่อยครับ ไปเลยครับเดินเร็วๆกันหน่อยครับเดินเร็วๆกันหน่อยครับเร็วๆครับ รีบเดินกันหน่อยครับรีบเดินกันหน่อยครับเบียดแล้วนะครับเบียดแล้วนะครับ <laughs> มีคนเดินตกไปหนึ่งเออไปดิครับไปไปเร็วๆพวกชอบอู้เราเนี่ยแหละอู้สุดแล้วให้เพื่อนเดินอย่างเดียวเราไม่เดิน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 เร็ว เออ เข้ารอบไปครับทุกคน บอกเลยแล้วเป็นไง วิถีตามเพื่อน <laughs> ไม่เน้นเสี่ยงดวง เน้นตามเพื่อนอย่างเดียวโคตรสุดจัด เหลือกี่คน เหลือเก้าคนแล้วนะทุกคน เอาออกไปแค่ห้าคนเอง โอ้โห รอบนี้เป็นรอบชิงแชมป์หรือเปล่า ไม่รู้นะ เดี๋ยวดูกันอีกที มาทุกคน ด่านนี้เป็นด่านวงล้ออีกแล้ว เอาว่ะ ด่านวงล้อ ด่านนี้ผมถนัดเลย ถนัดที่ไหนล่ะ ตกตั้งหลายรอบ เท่าที่เล่นไป แต่วงล้อนี้มันไม่ใช่วงล้อไปหาเส้นชัยนะทุกคน มันเป็นวงล้อแบบหมุนไปเรื่อยๆ แปดคน เฮ้ย รอบชิงชนะแล้วนี่ทุกคน ยากเกิน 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 เออ เออ เกือบชนะแล้วทุกคน โอ้ย รีบไปหน่อยลนไปหน่อยทุกคน เออ เกือบชนะแล้วเมื่อกี้เหลือสองคนสุดท้ายทุกคน อ่า ทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็เกมนี้ไปโหลดได้นะครับใน Epic นะครับ ไม่รู้นะว่าตอนนี้แจกฟรีอยู่หรือเปล่า ถ้าแจกฟรีอยู่นะครับ ทุกคนไปโหลดเก็บไว้ก่อนได้นะ ไม่ต้องกลัวครับว่าคอมตัวเองอ่ะไม่แรงเล่นไม่ได้ โหลดเก็บไว้ก่อนได้ครับ เดี๋ยวมันเผื่อมันแจกไม่แจกฟรีแล้วนะ เออ ไอเกมแจกฟรีพวกเนี้ยส่วนใหญ่มันจะมาแค่อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วมันก็หยุดแจกฟรี ไม่รู้นะว่าเกมนี้จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ก็ให้ทุกคนไปลองโหลดมาเล่นดูครับ ก็หนุกดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า